ไปไหนกันมาเนี่ย
รับรถมา
รถเข้าใหม่เหรอ
เข้ามาอีกแล้วนี่ Vellfire
โอ้โหดีเลยกำลังไม่มีรถขายเลยอะ
ใช่ Vellfire หมดร้านพอดีเลยไปรับมาใหม่
โหเยี่ยมเลย
ขับโคตรสบายเลยอ่ะ นิ่มมาก
ขับสบายไหมตูน
ขับสบายไม่มีเสียงแอร์โคตรเย็นอ่ะ
ขับสบาย
โอ้โหดูสภาพรถมาใหม่ๆเลย
มีจออย่างดี
นี่ให้ดูนี่รถเพิ่งรับจากลูกค้านะแต่ทำไมเหมือนชงแล้วก็ไม่รู้
เจ้าของเก่าดูแลมาดีเนาะ
สุดนะ สุดนะ
มาก
ไม่รู้
ยังกับเขาชงมาก่อนเราไปรับเลยอ่ะ
เนี่ย เหมือนเขาทำความสะอาดแบบทุกซอกทุกมุมไว้ให้ก่อนเรามารับเลยอะก่อนเข้าร่มเดี๋ยว ผมจะโชว์อันนี้ให้ดูอีกทีนึงดูห้องเครื่อง
เฮ้ยทำไมมันกิ๊บขนาดนี้เนี่ย
ดู
สุดยอดเลยอะ
นี่ฝาเฝอไม่มีถอดโตโยต้าครบ สติ๊กเกอร์ญี่ปุ่นครบห้องเครื่องสวยมาก
ตูนถอยเข้าร่มปะ
ไม่มีเสียงอะไรเลยช่วงล่างบอกเลยว่าเนียบมาก
แล้วตอนตกหลุมล่ะ
ตกหลุมนิ่มเลย
มีเสียงน็อตไหม
ลง จำคอสะพานปุ๊บแล้วนิ่งเลย
เสียงน็อตมีมั้งไหม
ไม่มีเลยก็แก๊กก็แก๊กไม่มีเลย
เสียงเบาะปกติเลย
เบาะไม่มีเลยแล้วเมื่อกี้ลองเล่นระบบไฟฟ้าในรถ sunroof moonroof แอร์กดได้หมดกระจกไฟฟ้าทุกด้านใช้ได้หมดด้วย
ใช้ได้
เหมือนเดิมครับ <laughs>
ลอย
คันสีบอลข้างซ้ายวันนี้มีข้างขวา
แม็กสวยนะเนี่ยแม็กลอยไม่มีเลยเนี่ย
แม็กสวยไม่ต้องปัดหน้าใหม่ถอดนะ
เห็นไหมไม่มีรอยเลย
รถสวยคัดพิเศษจาก HPC อีกแล้ว
คันนี้ไม่เท่าไหร่
ไม่สวยไม่ซื้อหรอกคันนี้ไม่134,000
ไม่น้อยอีกแล
ไม่น้อยรถปี
้ว
2012 ZG ตัวท็อปสุดนะ Vellfire
พรมกระดุมด้วย
ผมกระดุมมาแล้วด้วย
เป็นไงล่ะ
นี่ต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปเดินเช็คให้อีกทีนึงนะแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันท้ายคลิป
ไปลองรถมาเป็นไงบ้าง
โอเคเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีมาก service ดีรถเพิ่งเข้าศูนย์มาแต่เพื่อความสบายใจและผมจะเอารถไปเสียบกล่อง ECU ดูอีกทีนึงว่ามีอะไรบ้างแต่ที่ทดลองขับแล้วรถดี แน่นอนและสิ่งที่ผมเจอนะครับก็จะมี ฟิล์มหมดอายุ นะผมจะจัดการเปลี่ยนใหม่ให้หมดเป็นฟิล์มเซรามิกนะรอบคันเลยผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยสำหรับคนที่จองเจ้า Vellfire ปี 12 คันนี้นะร่วมสนุกร่วมดูแลรถไปกับผมก็คือยางนะครับยางปี 20 แล้ว ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่จะต้องเปลี่ยนผมจะให้ลูกค้าเลือกเองเลยว่าจะเอายางอะไรจะให้ผมเปลี่ยนยางอะไรอยากได้แบบไหนขอบ 18 แบบนี้อยากได้แบบไหนและผ้าเบรกอยากได้แบบไหนอยากเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออะไรจองเข้ามาและผมจะจัดการให้ทันทีสำหรับเจ้า Toyota Vellfire คันนี้เนี่ยรถ ปี 12 นะครับ เป็น ZG 2.4 ZG ตัวท็อปสุด เบาะมิกกี้เมาส์ ออปชั่นเต็ม
ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ 1,050,000 บาท แต่รอช้านะครับ เพราะรถของเราอยู่ไม่นานแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ตอนที่เอารถไปเช็คนะครับว่าผมจะต้องทำอะไรให้ลูกค้าอีก ทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ